อ่าสวัสดีพี่น้องเบิ่งพี่น้องบ่เคยเห็นบ่เขาคอนโดพี่น้องนี่ เขาสองชั้น คอนโดนั่นไดบ่สองชั้นนี่พี่น้องนี่เขาเข้าสองชั้นนี่มีชั้นเทิงแล้วก็มีชั้นล่างอ่ะ สองชั้นจังไดไปไปเบิ่งใกล้ๆกัน อืม เอ้ย อ่ะเห็นบ่พี่น้องเนี่ย นี่ชั้นเทิง นี่ชั้นล่างนี่ชั้นล่างพี่น้องนี่ชั้นล่างนี่นี่ชั้นล่างเห็นบ่ ชั้นล่างนี่ชั้นล่างพี่น้องชั้นล่างนี่ชั้นล่างเออชั้นล่างนะ นี่ชั้นล่างเห็นบ่นะ มีสองชั้นนี่พี่น้องนี่ชั้นล่างนี่ชั้นล่างเห็นเห็นเห็นบ่ห่วงเขา ขึ้นมาข้างบนนี่ ชั้นเทิงนี่เป็นในเขาสองชั้นพี่น้องเขาสองชั้น <laughs> เขาคอนโดที่เพิ่นว่าโอ้ย สั่งเขาพันเตี้ยมาหลด ผสมเขามาจังไดที่เรียกว่ามันอัน มันเหีย ว่ามันเหียจากรถเกี่ยว มันเหียจากรถเกี่ยวยังก็จะมาหลายพูดหลายเกินเนี่ยพิจารณาเบิ่งแล้วแล้ว มันบ่แม่นแท้แล้วโอ้ยมันป่นมันนำเพิ่นมันเฮ็ดเพิ่นตั้งเฮ็ดมาแบบนี้ติ มา เพิ่นตั้งเฮ็ดมาแบบนี้ติพอได้สืบเท่าไปเพิ่นว่าเป็นเขาคอนโด เขาสองชั้นเฮ็ดบ่ให้มันล่มเออ แต่ว่ามันก็ล่มก็แล้วพี่น้องนี่เนี่ยก็มันสูง แต่ว่ามันก็ล่มแต่ว่าก็ไข่อยู่ปกติ ปกติแปลงนี่มันก็ล่มเลยล่ะพี่น้องแต่ว่าปีนี้ยังบ่ล่มบ่ได้เนี่ยบ่ล่ม เพราะว่ามันมีปนเปกันอยู่เออ เพราะว่ามันมีชั้นเทิงกับชั้นใต้นะเออ อุ้ยเฮ็ดไปเออ ผู้เฮ็ดพันธุ์เข้ามาก็ได้ แต่ว่าเบิ่งลักษณะแล้วนี่สั้นเออ เบิ่งลักษณะแล้วนี่สั้น เอ่อสั้น สั้นเทิงนี่สิห่วงไงกว่านะพี่น้อง สั้นเทิงนี่ห่วงไงกว่า นี่ สั้นล่างนี่ สั้นล่างนี่ห่วง ห่วงปุ่ม ห่วงปุ่ม ห่วงปุ่มห่วงสั้นนี่สั้นล่าง ห่วงปุ่มห่วงสั้น แต่ว่าสั้นเทิงนี่ ห่วงเงา อะ ห่วงเงา สั้นล่างนี่สิเป็นห่วงสั้นๆปุ่มปุ่ม เดี๋ยวว่างๆสินับเบิ่งพี่น้องว่ามันสิ เอ่อมันสิเงาปานใดแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งด้วยสายตาแล้วนี่บ่น่าสิสู้บ่น่าสิสู้สั้นเทิง สั้นเทิงนี่ สั้นเทิงสิยาวกว่า นี่สั้นล่าง สั้นล่าง สั้นล่างสิสั้นกว่า เอ้อ สั้นล่างเออจัดไปพี่น้องเออ สั่งพันธุ์ข้าวมาหลดได้พันธุ์ข้าวแนวใดมาบุข้าวคอนโดเด้อเพิ่นว่า เออมีผู้หนึงเพิ่นมาเว้าสู่ฟังว่า โอ้ยข้อยก็เคยสั่งมาคือกันตะกี้น่ะ เขาเอิ้นว่าข้าวคอนโดตัวพะนะมัน มันจะค่อยบ่ล่มบ่เด้อ <laughs> เออ มันมีอันสูงอันต่ำพี่น้องผสมปนเปกันมันก็เลยเฮ็ดให้มันบ่ล่ม ปกติมันก็สิล่มอยู่แล้วนี่พี่น้องครับมันงามเนี่ยมันก็งามอยู่ถือว่ามันงามอยู่แต่ว่า นี่มันก็บ่ล่มดอก แต่ว่าก็บ่แน่สิมูหรือจาเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องนี่นี่แปลงนี่ก็แม่น แปลงนี่ก็แม่นเอาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได เอาหุ่นบ่โอ้ยมีสั่นเทิงกับสั่นใต้เอา แนวใดดอกข้าวกอคอหกเด้อพี่น้องนี่จัดไป